จากความเดิมตอนที่แล้วตั้งแต่ที่จีซังเนี่ยได้รับเชื้อไวรัส วี บี ที ศูนย์หนึ่ง มาจากพ่อแม่เขาเนี่ยก็ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับอาการกระหายเลือดอย่างหนักรู้สึกอยากกัดอยากฆ่าทุกอย่างจนเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวประหลาดแต่แล้วความทุกข์นี้ก็ยิ่งทวีคูณขึ้นเมื่อแม่ของเขาเนี่ยต้องมาด่วนจากไปแล้วก็ทิ้งวิดีโอเทปไว้ให้จีซังเนี่ยดูต่างหน้าเท่านั้น และต่อมาหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้เติบโตขึ้นกลายเป็นแวมไพร์ศัลยแพทย์หนุ่มที่ต้องกินยาเพื่อดับอาการกระหายมาโดยตลอดและพยายามค้นหาคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาไปพร้อมๆกับหาวิธีการรักษาให้ตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นมนุษย์ครับจนกระทั่งตอนนี้เมื่อจีซังเนี่ยได้กินยาเข้าไปก่อนทำการผ่าตัดกลับกลายเป็นยิ่งกระตุ้นความกระหายของเขาซะอย่างนั้นและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นเช่นไรต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Blood ใน อี พี ที่สามและสี่ได้เลยครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเมื่ออาการกระหายเลือดของจีซังเนี่ยได้เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนทั้งๆที่เขาเนี่ยก็ได้กินยาจากตลับเดิมเข้าไปเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาทำให้จีซังเนี่ยพยายามควบคุมร่างกายของตัวเองแล้วก็รีบหันหลังให้กับทุกสายตาที่จับจ้องมองเขาอยู่ แต่ไม่นานนักฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็ได้ถามจีซังขึ้นมาว่าหัวหน้าเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าเขาเนี่ยก็ได้ตอบอีแจอุกกลับไปว่า ไม่เป็นไรครับผมขอเวลาห้านาทีนะ พอพูดจบจีซังเนี่ยก็รีบวิ่งออกไปจากห้องผ่าตัดในทันทีทำเอาทุกคนเนี่ยได้แต่สงสัยกับท่าทางที่ผิดแปลกไปของจีซังเป็นอย่างมาก และหลังจากที่จีซังนะครับได้ออกจากห้องผ่าตัดไปแล้วเขาเนี่ยก็ได้รีบเดินตรงกลับไปที่ห้องพักของตัวเองเพื่อหยิบยาในตู้เซฟมากินเพิ่มแต่เขาเนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่ายอนอูเนี่ยให้ยาตลับใหม่ที่ใส่อะเทซีนมากกว่าเดิมกับเขาเมื่อเช้านี้จีซังเนี่ยก็เลยหยิบยาจากตลับใหม่ในเสื้อนอกแล้วก็กินมันเข้าไปจนอาการของเขาเนี่ยทุเลาลงในพริบตาและเขาเนี่ยก็ได้กลับเข้าไปในห้องผ่าตัดอีกครั้งครับเพื่อทำงานให้เสร็จโดยที่เขาเนี่ยแก้ตัวกับทุกคนว่าตัวเองเนี่ยปวดท้องขึ้นมากระทันหัน และแล้วนะครับเมื่อการผ่าตัดเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งแต่ความกระหายของเขาเนี่ยกลับไม่ได้หายไปจนหมดทำให้สายตาเนี่ยเริ่มพร่ามัวและมือไม้เนี่ยก็สั่นขึ้นมาแต่เขาเนี่ยก็พยายามตั้งสติลงมือผ่าตัดจนเสร็จสิ้นแล้วก็รีบวิ่งออกจากห้องผ่าตัดไปในทันที แต่ไม่นานนักหลังจากนั้นนะครับฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาหาเขาแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ผมดีใจนะที่คุณเนี่ยไม่ได้ปวดท้องรุนแรงการผ่าตัดในวันนี้เนี่ยดีเยี่ยมเลยทีเดียวถ้ามีอะไรเนี่ยก็บอกผมได้เลยนะผมเนี่ยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ฝ่ายจีซังที่ได้ฟังก็ได้ตอบอีแจอุกกลับไปว่า ผมมีแค่ตัวเองอยู่เคียงข้างก็พอแล้ว และหลังจากนั้นจีซังเนี่ยก็ได้เดินขึ้นไปโทรศัพท์หาฮยอนอูที่ด่านฟ้าเพื่อโวยวายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะยาเนี่ยมันไม่ได้ผลฮยอนอูเนี่ยก็เลยบอกจีซังว่า เอายามาให้ผมผมเนี่ยจะได้ทดสอบมันรีบกลับมานะครับพี่ ก่อนที่จีซังนะครับจะตัดสายแล้วก็เดินกลับเข้าไปในโรงพยาบาลแต่จู่ๆเนี่ยยูริต้าก็ได้เดินเข้ามาหาเขาก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ปวดท้องหรอคิดว่าเราโง่หรือไงคุณเนี่ยหวาดกลัวอะไรมากกว่าเซนส์ของฉันเนี่ยมันบอก ฝ่ายจีซังเนี่ยก็เลยตอบยูริต้ากลับไปว่าแล้วเซนส์เธอเนี่ยมันอยากทำอะไรอะ เธอเนี่ยก็เลยตอบจีซังต่อว่า สุขภาพจิตของศัลยแพทย์เนี่ยสำคัญมากฉันว่าจะส่งคำขอให้มีการตรวจร่างกายแล้วก็ประเมินสภาพจิตใจของคุณ ฝ่ายจีซังเนี่ยก็ตอบตกลงแบบหน้าตาเฉยเพื่อยั่วประสาทยูริต้าครับก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินจากไป และทางด้านของอีแจอุกในตอนนี้เนี่ยรองผอ <laughs> ในคลิปที่แล้วนะครับผมบอกไปว่าเธอเป็นเลขาจริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นรองผอนะครับเธอเนี่ยก็ได้เข้ามาบอกเขาว่า มีเรื่องเกี่ยวกับหัวหน้าพรรคจีซังสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือศาสตราจารย์ยูริต้าเนี่ยส่งคำขอให้ตรวจร่างกายและก็ประเมินสภาพจิตใจของเขาส่วนอีกเรื่องก็คือหัวหน้าพรรคจีซังเนี่ยส่งคำขอเข้าถึงฐานข้อมูลค่ะ ฝ่ายอีแจอุกที่ได้ฟังดังนั้นนะครับก็เลยตอบกลับเธอไปว่า ถึงจะขัดกับนโยบายของเราแต่เราเนี่ยก็ไม่ควรจำกัดศักยภาพส่วนบุคคลให้หัวหน้าพรรคจีซังเนี่ยเข้าถึงฐานข้อมูลได้ และตกดึกคืนนั้นฝ่ายจีซังเนี่ยก็ได้เอายาไปให้ฮยอนอูตรวจสอบและเขาเนี่ยก็เข้าไปแช่อ่างอาบน้ำพลางคิดถึงเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นในห้องผ่าตัดวันนี้ครับ และหลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วจีซังเนี่ยก็ได้เดินไปหาฮยอนอูเพื่อดูผลการทดสอบยาปรากฏว่ามันเนี่ยไม่ใช่ยาตัวเดียวกับที่ฮยอนอูทำถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างลักษณะยาเหมือนกันก็ตามมันเนี่ยเป็นยาที่ทำมาจากอะดรีนาลีนล้วนๆทำให้จีซังที่กินเข้าไปมีการตอบสนองอย่างรุนแรงถ้าเป็นคนปกติกินจะกระโดดหมุนตัวสองรอบได้เลยปัญหาเนี่ยก็คือมีคนสลับยาของจีซังแต่ปัญหาใหญ่กว่านั้นก็คือมีคนรู้ว่าจีซังเนี่ยกินยานี่แถมยังรู้ตัวตนของเขาอีก และนั่นเนี่ยครับก็ทำให้ฝ่ายจีซังเนี่ยบอกฮยอนอูว่า ฉันรู้สึกถึงคลื่นความถี่สูงแต่รอบตัวฉันเนี่ยไม่มีใครติดเชื้อนะ ฝ่ายฮยอนอูเนี่ยก็เลยตอบเขากลับไปว่าคลื่นความถี่สูงเนี่ยอาจจะมาจากเครื่องมือการแพทย์อีกอย่างถ้าเขาอยู่ใกล้พี่เนี่ยก็น่าจะสัมผัสได้ดิเพื่อความปลอดภัยพรุ่งนี้เนี่ยพี่ตรวจสอบทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะรวมถึงกล้องวงจรปิดด้วยแล้วก็เก็บยานี่ติดตัวไว้ตลอดนะครับ ตัดไปที่ทางด้านของอีแจอุกในตอนนี้เนี่ยเขาได้เดินทางไปที่สถานที่ลับแห่งหนึ่งที่เขาเนี่ยจับผู้ติดเชื้อมาทดลองต่างๆนานาแล้วหมอผู้หญิงเนี่ยก็ได้เข้ามาทักทายเขาฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็เลยบอกเธอไปว่า ตัวทดลองเนี่ยถ่ายเลือดมาแล้วสี่ครั้งใช่ไหมวันนี้เนี่ยปิดที่นี่ซะพรุ่งนี้เนี่ยเธอต้องไปโรงพยาบาล พอสิ้นเสียงผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ได้ส่งเสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวดฝ่ายหมอผู้หญิงเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปฉีดยาฆ่าผู้ติดเชื้อลงในทันที ส่วนทางด้านของหมอยูริต้าเธอนะครับได้ออกไปกินแอลกอฮอล์กับเพื่อนๆเพื่อปลดปล่อยความคับแค้นใจที่มีต่อจีซังเพราะเธอเนี่ยไม่เคยโดนใครดูถูกมาก่อนเลยไม่นานนักนะครับก็ได้มีพวกผู้ชายในร้านเข้ามาจีบเธอกับเพื่อนที่ไม่ดูตาม้าตาเรือฝ่ายยูริต้าเนี่ยก็เลยแก้เผ็ดกลับไปด้วยการบอกกับพวกผู้ชายว่า จะจีบฉันเหรออยากนั่งดื่มกับพวกฉันใช่ไหมล่ะถ้าคุณเนี่ยกระโดดจากตรงนี้ไปตรงนั้นแล้วก็ออกไปสู้กับสุนัขข้างนอกได้เราเนี่ยจะดื่มด้วยนะ ทำเอาพวกผู้ชายนะครับก็เซ็งมากแล้วก็เดินจากไปในทันที และในเช้าวันต่อมาในวันนี้เนี่ยจีซังก็ได้ไปที่ห้องรักษาความปลอดภัยเพื่อดูกล้องวงจรปิดแต่ปรากฏว่ามันนะครับไม่ได้บันทึกภาพช่วงเวลาที่จีซังเนี่ยต้องการดูเอาไว้เลยเพราะกล้องเนี่ยขัดข้องเนื่องจากไฟตกจีซังเนี่ยก็เลยได้แต่คว้าน้ำเหลวเดินกลับห้องพักไป แต่เมื่อเขานะครับได้เดินมาถึงห้องพักแล้วก็ได้พบว่ามีคนเนี่ยกำลังกดปุ่มรหัสเข้าห้องของเขาอยู่เขาเนี่ยก็เลยรีบเดินไปกระชากชายคนนั้นออกมาก่อนจะถามว่านายมาทำอะไร ชายคนนั้นนะครับก็ได้ตอบเขากลับไปว่าผู้จัดการสั่งให้ผมมาตรวจสอบประวัติการเข้าออกครับฝ่ายจีซังเนี่ยที่ได้ยินก็เลยไล่ให้ชายคนนั้นเนี่ยไปครับส่วนทางด้านของยูริต้าเธอเนี่ยได้บอกกับเพื่อนๆว่าฉันยื่นคำร้องไปที่รองผู้อำนวยการเพื่อขอประเมินสุขภาพจีซังแล้ว ฝ่ายหัวหน้าอูเนี่ยก็ได้ตอบกลับเธอว่าดีแล้วสายตาจีซังเนี่ยเหมือนคนโรคจิตแต่หมออีนะครับกลับไม่ได้คิดแบบนั้นเขาเนี่ยคิดว่าอาการปวดท้องกระทันหันใครๆเนี่ยก็สามารถเป็นได้ แต่ทว่าไม่นานนักหลังจากนั้นจีซังเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาก่อนจะพูดขึ้นว่าการรวมกลุ่มนั่งจิบชากันหลังผ่าตัดเสร็จหมาดๆดูไม่สนโลกกว่าผมอีกนะคุณเนี่ยส่งกระแสจิตไปตรวจอาการหลังการผ่าตัดให้คนไข้เหรอ ทำเอาหัวหน้าอูที่จิบชาอยู่ถึงกับสำลักออกมาเลยครับ และหลังจากนั้นจีซังเนี่ยก็ได้เดินไปตรวจสามีภรรยาคู่หนึ่งต่อโดยที่ให้แพทย์ฝึกหัดเนี่ยเข้ารับการฝึกไปด้วยเขาเนี่ยก็ได้บอกคนไข้ว่ามะเร็งเนี่ยมันลามไปที่ปอดกับตับแล้วก็ช่องท้องแล้วครับจะผ่าตัดทำคีโมหรือฉายแสงเนี่ยก็ไม่ได้ผลแล้ว ฝ่ายสามีที่เป็นคนไข้ก็ได้บอกจีซังว่า ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อรักษาผมรู้ว่าอาการเนี่ยแย่แค่ไหนแต่ผมเนี่ยอยากมีชีวิตต่ออีกสักนิดก็ยังดี ฝ่ายจีซังเนี่ยก็เลยตอบคนไข้กลับไปว่าการรักษาเพื่อยืดอายุไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับฝ่ายคนไข้เนี่ยก็เลยขอร้องอ้อนวอนให้จีซังเนี่ยเป็นคนรักษาเขาเพราะเขาเนี่ยรู้มาว่าจีซังเนี่ยเป็นหมอที่เก่งที่สุดในโรงพยาบาลนี้ แล้วพอได้ยินคำพูดจากคนไข้แบบนั้นแล้วนั่นเนี่ยก็ทำให้จีซังตัดสินใจรับเขาเป็นคนไข้ของตัวเองแต่มีข้อแม้ว่าหลังการรักษาไประยะหนึ่งคนไข้เนี่ยต้องกลับบ้านตามนโยบายของโรงพยาบาลฝ่ายสามีที่เป็นคนไข้ก็เลยกล่าวขอบคุณอย่างสุดหัวใจก่อนที่จะเดินออกจากห้องตรวจไป และพอออกจากห้องตรวจมาได้ไม่นานนักภรรยาเนี่ยก็ได้บ่นกับสามีถึงเรื่องที่จีซังเนี่ยพูดไม่รักษาน้ำใจอะไรเลยแต่สามีเนี่ยกลับไม่ได้คิดแบบนั้นเขาคิดว่าการที่จีซังเนี่ยบอกแบบนี้ก็ยังดีกว่าการให้ความหวังลมๆแล้งๆแล้วฝ่ายยูริต้านะครับก็ได้เดินมาได้ยินเข้าพอดีเธอเนี่ยก็เลยถามสามีภรรยาคู่นั้นว่ามีใครเนี่ยทำอะไรให้ไม่พอใจหรือเปล่า ส่วนทางด้านของรองผอ.ในตอนนี้เนี่ยเธอก็เข้าไปพบประธานเพื่อแจ้งรายละเอียดการเลือกคนไข้ห้าสิบคนเข้าวอร์ดรักษาฟรีและคนไข้ทั้งห้าสิบคนนี้นะครับเป็นผู้สูงอายุตัวคนเดียวไม่ก็เด็กกำพร้าหรือไม่ก็คนไม่มีครอบครัวและทุกคนเนี่ยจะเข้ารับการรักษาตั้งแต่พรุ่งนี้โดยที่แยกพวกเขาเนี่ยออกจากคนไข้อื่นในโรงพยาบาลแล้วฝ่ายประธานเนี่ยก็ได้ถามรองผอ.ว่าแล้วมีข่าวของพวกผอ.บ้างไหมรองผอ.เนี่ยก็เลยตอบกับประธานไปว่าพวกทีมพัฒนายาใหม่พวกเขาเนี่ยคัดเลือกคนเองทำให้เธอเนี่ยไม่มีข้อมูลในจุดนั้นซึ่งฝ่ายประธานเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรแถมยังมอบหมายให้ผอ.เนี่ยเป็นคนจัดการงานทั้งหมดอีกครับ แต่แล้วจู่ๆในตอนนั้นเองอาการป่วยของท่านประธานเนี่ยก็กำเริบขึ้นอย่างรุนแรงเขาเนี่ยก็เลยรีบเดินออกจากห้องแล้วก็หยิบยาขึ้นมากินเพื่อบรรเทาอาการครับ และหลังจากนั้นฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็ได้มาแนะนำหมอหญิงที่มาจากสถานที่ทำการทดลองลับในตอนนั้นในที่ประชุมให้ฟังว่า เธอเนี่ยมีชื่อว่าซอฮเยลีจะมาเป็นหัวหน้าทีมพัฒนายาตัวใหม่ตั้งแต่วันนี้ผมเนี่ยเรียกทุกคนมาเพื่อขอความร่วมมือเราเนี่ยจะใช้ข้อมูลการรักษาและการผ่าตัดของทุกคนเป็นข้อมูลสำคัญในการพัฒนายาตัวใหม่ ฝ่ายจีซังเนี่ยก็เลยแย้งขึ้นมาว่างั้นคุณเนี่ยก็ต้องตั้งชื่อยาตามข้อมูลที่พวกผมให้อย่างหมอจีเนี่ยก็ตั้งชื่อว่าจีซังลีนอนถ้าหมอจองให้ข้อมูลเนี่ยก็เป็นจีเตพรินถ้าหมออยู่ให้ข้อมูลก็เป็นกาสลิต้า และนั่นนะครับก็ทำให้ฝ่ายยูริต้าเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่า ถ้าไม่ขัดแข้งขัดขากันเองก็โอเคนะบริษัทด้านเภสัชกับโรงพยาบาลเนี่ยก็ร่วมมือกันดี และหลังจากจบการประชุมแม่ชีซิลเวียที่ยูริต้านับถือเธอเหมือนเป็นแม่แท้ๆก็ได้มาเข้ารับการรักษาในวันนี้ครับแต่ประธานที่เป็นลุงของยูริต้ากลับให้จีซังเป็นหมอเจ้าของไข้ของแม่ชีซะอย่างนั้นทำเอายูริต้าเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากแต่เธอเนี่ยก็เถียงอะไรประธานไม่ได้เลย และไม่นานนักหลังจากนั้นฝ่ายจีซังกับยูริต้าเนี่ยก็ได้พาแม่ชีซิลเวียไปตรวจร่างกายจีซังเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่า มะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยกระจายผ่านผนังท่อน้ำดีแล้วก็ลุกลามไปที่ท่อน้ำดีทั้งสองอันแล้วดังนั้นการจะตัดตับทั้งกีบหรือตัดตับแค่บางส่วนเนี่ยก็คงจะยากถ้าจะตัดมะเร็งออกบางส่วนคนไข้เนี่ยก็ยังไม่พร้อม ฝ่ายยูริต้าเนี่ยก็เลยพูดแทรกจีซังขึ้นมาว่า ฉันรู้อยู่แล้วแต่คุณเนี่ยต้องให้เกียรติแม่ชีซิลเวียนะยังไงก็เถอะคุณเนี่ยต้องสุภาพกับเธอไม่งั้นฉันจะไม่ยอมแน่เธอเนี่ยเป็นเหมือนแม่ของฉันไม่สิเธอเนี่ยเป็นแม่ของฉัน ทำเอาจีซังที่ได้ฟังได้แต่ยืนฟังยูริต้าไปเงียบๆครับ แล้วต่อจากนั้นยูริต้าเนี่ยก็ได้เดินออกจากห้องตรวจไปพลางคิดถึงเรื่องในสมัยก่อนที่เธอเนี่ยเคยคุยกับแม่ชีซิลเวียและแท้จริงแล้วชื่อเดิมของเธอเนี่ยก็คือแชอึนแต่เธอเนี่ยขอให้แม่ชีตั้งชื่อให้ใหม่เพราะเธอเนี่ยรู้สึกเหมือนใจจะขาดตอนใครเนี่ยเรียกชื่อนี้แล้วเธอเนี่ยคิดถึงพ่อแม่ขึ้นมาฝ่ายแม่ชีซิลเวียก็เลยตั้งชื่อให้เธอใหม่ครับเป็นยูริต้านั่นเอง และทางด้านของจีซังเขาเนี่ยกลับเข้ามาในห้องพักแล้วก็ได้เปิดฐานข้อมูลโรงพยาบาลขึ้นมาอีกครั้งแต่ก็ยังถูกปฏิเสธการเข้าถึงอยู่ดีครับแต่แล้วจู่ๆฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาบอกจีซังว่า มีคำขอประวัติการรักษาและการประเมินสภาพจิตใจของคุณเข้ามาแต่ผมเนี่ยปฏิเสธคำขอนั้นไปอีกอย่างหวังว่าคุณกับหมอยูริต้าเนี่ยจะเข้ากันได้สักทีนะแล้วคุณเนี่ยก็ขอเข้าถึงฐานข้อมูลเข้ารหัสใช่ไหมผมเนี่ยใช้อำนาจหน้าที่ของผมอนุญาตแล้ว ฝ่ายจีซังที่ได้ฟังก็เลยยื่นมือไปจับมือของอีแจอุกก่อนจะกล่าวคำขอบคุณและฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็ยิ้มขึ้นมาอย่างมีเลสไนในทันทีครับ พอตกเย็นวันนั้นฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็ได้มานั่งรับประทานข้าวกับประธานพางบอกกับประธานว่า ทุกอย่างพร้อมแล้วครับเพราะคุณผมเนี่ยเลยได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ฝ่ายประธานเนี่ยก็เลยถามเขาว่าหัวหน้าพรรคจีซังเนี่ยจะร่วมงานนี้ด้วยหรือเปล่าเขาเนี่ยก็เลยตอบประธานกลับไปว่าจีซังเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงเขาเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับสวนนี้แล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วยและทั้งคู่เนี่ยก็ได้ชนแก้วกันแต่จู่ๆเนี่ยประธานก็เกิดมือสั่นขึ้นมาอย่างแรงอีแจอุกเนี่ยก็ได้บอกประธานว่า ดูเหมือนเราเนี่ยต้องการผลลัพธ์เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับ ส่วนทางด้านของจีซังในตอนนี้เนี่ยเขากำลังเข้าฐานข้อมูลอีกครั้งครับและครั้งนี้เนี่ยเขาก็เข้าได้สำเร็จแต่หน้าที่เขาเนี่ยต้องการดูกลับถูกลบไปแล้วทั้งหมดเขาเนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกฮยอนอู ก่อนที่จีซังนะครับจะถามฮยอนอูว่า นายว่าเขาโพสต์เอกสารนั้นเพื่อล่อให้เรามาที่นี่หรือเปล่า ฝ่ายฮยอนอูเนี่ยก็เลยตอบจีซังกลับว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยก็จะเป็นกับดักพี่เนี่ยเจอใครน่าสงสัยไหมฝ่ายจีซังเนี่ยก็นึกถึงอีแจอุกขึ้นมาแต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้บอกอะไรฮยอนอูไปตอนนี้เนี่ยทั้งคู่รู้แค่ว่ามีคนรู้ตัวตนของจีซังและต้องการจะเปิดเผย ส่วนทางด้านของอีแจอุกเขาเนี่ยกลับไปสถานที่การทดลองลับแล้วก็สั่งปิดไปครับที่นั่นเนี่ยเต็มไปด้วยศพของหมอจากการกวาดล้างของแวมไพร์ชายชุดดำสี่คนที่เป็นลูกน้องของอีแจอุกและเขาเนี่ยก็บอกกับลูกน้องทั้งสี่ว่า อย่าให้เหลือร่องรอยล่ะ และต่อจากนั้นไม่นานนักเขาเนี่ยก็ได้เรียกหนึ่งในสี่ลูกน้องของเขาเข้ามาก่อนจะบีบคอทันทีพอลูกน้องคนนี้เนี่ยทำผิดกฎดื่มเลือดสดของมนุษย์เข้าไปและเขาเนี่ยก็ข่มขู่ก่อนจะตักเตือนลูกน้องว่า พวกนายรู้ไหมว่าทำไมเนี่ยเราถึงโดนกวาดล้างพอไปดื่มเลือดมนุษย์สดๆแบบนี้จนโดนตาหน้าว่าเป็นปีศาจร้ายแต่เราเนี่ยไม่ใช่เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่านั้นนี่เนี่ยเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายถ้าเกิดขึ้นอีกฉันจะกำจัดพวกแกทุกคน และหลังจากนั้นฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็ได้จากไปครับพวกลูกน้องอีกสามคนเนี่ยก็เลยลงโทษลูกน้องที่ขัดคำสั่งเพราะความผิดพลาดโง่ๆครั้งเดียวจะทำให้การทดลองของอีแจอุกตลอดที่ผ่านมาสี่สิบปีเนี่ยพังลง และไม่นานนักหนึ่งในลูกน้องเนี่ยก็ได้ไปสังเกตที่บ้านของจีซังทำให้จีซังเนี่ยรู้สึกถึงคลื่นความถี่สูงเขาเนี่ยก็เลยแอบมองผ่านหน้าต่างแล้วก็ได้เห็นลูกน้องของอีแจอุกเข้าครับแต่เมื่อเขาวิ่งไปหามันเนี่ยก็ไม่อยู่แล้ว และในเช้าวันต่อมาในวันนี้เนี่ยหมอยูริต้าก็โดนหนังสือตักเตือนเรื่องการทำงานจากจีซังเข้ามาครับทำเอาเธอเนี่ยหงุดหงิดใจเป็นอย่างมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะวันนี้เนี่ยจีซังลาหยุดฝ่ายยูริต้าเนี่ยก็เลยตัดสินใจจะไปหาจีซังที่บ้านเพื่อเอาคำขอโทษ ส่วนทางด้านของจีซังเขาเนี่ยไปนั่งอยู่ในป่าพลางคิดถึงเรื่องแม่ที่จากไปและแม่เนี่ยมักจะสอนเขาว่าเมื่อใดที่รู้สึกกลัวและมองไม่เห็นทางให้หลับตาลงแล้วทุกอย่างบนโลกเนี่ยจะอยู่ข้างๆเสมอและพอลืมตาขึ้นลูกเนี่ยจะมีพลัง ส่วนทางด้านของอีแจอุกลูกน้องเนี่ยก็ได้มารายงานความคืบหน้าเรื่องที่ส่งคนไปดูจีซังแล้วฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็เลยบอกลูกน้องว่า สิ่งที่จีซังเนี่ยต้องการตอนนี้ก็เหมือนเพื่อนในกระจกวิเศษของราชินีแม่มดนั่นแหละ พอพูดจบเขาเนี่ยก็จิบเลือดใส่ปากอย่างสบายใจเหมือนได้กุมทุกอย่างไว้ในกำมือแล้วครับ กลับมาที่ทางด้านของยูริต้าในตอนนี้เนี่ยเธอเดินทางไปหาจีซังที่บ้านและเขาเนี่ยก็กลับเข้ามาพอดีเธอเนี่ยก็เลยพยายามพูดทุกอย่างให้จีซังเนี่ยขอโทษเธอให้ได้แต่จีซังเนี่ยก็ยังมีท่าทีเฉยๆอยู่ดีครับและในขณะนั้นเองจีซังเนี่ยก็รู้สึกได้ว่ามีคนแอบมองอยู่ด้านนอกเขาเนี่ยก็เลยส่งสัญญาณให้ฮยอนอูรู้ฮยอนอูเนี่ยก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดแล้วก็เจอเขาพอดีทำให้จีซังเนี่ยรีบเดินออกไปดูด้านนอกบ้านแล้วก็พายูริต้าเนี่ยไปส่งที่บ้านของเธอและในระหว่างนั้นเองเขาเนี่ยก็รู้สึกได้ถึงคลื่นความถี่สูงเขาเนี่ยก็เลยจอดรถกระทันหันแล้วก็เดินไปดูครับก่อนจะได้พบกับหนึ่งในลูกน้องของอีแจอุกที่กำลังวิ่งหนีหลบหลีกเขาอยู่ และฝ่ายจีซังที่ได้เห็นดังนั้นก็เลยไม่รอช้ารีบวิ่งตามไปแล้วก็จับตัวได้ทันทีแต่ลูกน้องของอีแจอุกเนี่ยก็ไม่ยอมพวกเขาเนี่ยก็เลยต่อสู้กันอยู่นานโดยที่ลูกน้องของอีแจอุกเนี่ยเอาชนะเขาไม่ได้เลยครับ และในจังหวะที่ลูกน้องของอีแจอุกเนี่ยสลัดตัวหลุดจากจีซังเขาเนี่ยก็ได้ใช้ไฟฉายรังสี ยู วี เข้มข้นส่องเข้าดวงตาของจีซังจนจีซังเนี่ยยืนมึนงงอยู่กับที่ในทันทีและลูกน้องอีกคนเนี่ยก็ใช้ปืนยิงยาใส่ที่คอของจีซังทันทีทำให้จีซังเนี่ยทรุดตัวลงด้วยความเจ็บปวดก่อนที่ อี พี สามเนี่ยจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วในตอนนี้เนี่ยจีซังก็ได้ดึงเข็มยาออกจากคอของตัวเองและระหว่างที่ลูกน้องของอีแจอุกเนี่ยกำลังเดินจากไปจีซังเนี่ยก็พยายามจะหยุดพวกมันแต่ก็ไม่ทันครับพอด้วยฤทธิ์ยาที่ถูกฉีดเข้ามาทำเอาเขาเนี่ยยืนแทบไม่อยู่เขาเนี่ยก็เลยพยายามทรงตัวเดินกลับบ้านของตัวเองไปแต่แล้วเนี่ยเขาก็หมดสติล้มลงฝั่งตรงข้ามของโรงพยาบาลพอดีฝ่ายยูริต้าที่เห็นจีซังหมดสติเธอเนี่ยก็เลยรีบพาจีซังเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลโดยที่เธอเนี่ยจะเป็นคนรักษาเขาเอง และพอฝ่ายยูริต้าเนี่ยครับพยายามวัดความดันแล้วก็เช็คชีพจรแล้วก็วัดอุณหภูมิจีซังแต่ผลจากเครื่องเนี่ยก็ทำให้เธอคิดว่าเครื่องคงพังแล้วและในขณะนั้นเองจีซังเนี่ยก็ละเมอถึงแม่ขึ้นมาเธอนะครับก็เลยนิ่งมองจีซังไปสักพักหนึ่ง ก่อนที่เธอเนี่ยครับจะเตรียมดูดเลือดจีซังไปตรวจแต่จู่ๆเนี่ยจีซังก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็ห้ามยูริต้าแล้วก็ตะโกนว่ายูริต้าเนี่ยพาเขามาที่นี่ทำไมก่อนจะรีบเดินออกจากห้องฉุกเฉินไปและฝ่ายยูริต้าเนี่ยก็รีบวิ่งตามจีซังเพื่อเค้นถามความจริงจากเขาแต่แน่นอนว่าจีซังเนี่ยไม่เล่าอะไรให้เธอฟังเลยก่อนจะเดินจากไปในทันที ต่อจากนั้นจะตัดภาพไปที่ทางด้านของอีแจอุกกันบ้างครับในตอนนี้เนี่ยเขากำลังคุยกับลูกน้องถึงเรื่องที่จะทำให้จีซังรู้ว่าสถานะเนี่ยไม่ได้เป็นแค่มนุษย์แล้วก็ไม่อยู่ใต้บังคับบัญชาของตัวเองเพื่อการนั้นเขาเนี่ยจะเป็นคนทดสอบความเป็นมนุษย์ของจีซังเองโดยที่อีแจอุกเนี่ยไม่ฟังเสียงคัดค้านของลูกน้องถึงความอันตรายของจีซังเลยแม้แต่น้อย และทางด้านของจีซังเขาเนี่ยก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขาเนี่ยก็ได้เอาเข็มฉีดยาที่พวกมันฉีดใส่เขาให้กับยอนอูก่อนจะไล่ให้น้องชายเนี่ยไปวิเคราะห์สารเคมีในนั้นครับ และในรุ่งเช้าวันต่อมาจีซังกับฮยอนอูเนี่ยก็คุยกันถึงเรื่องที่ผ่านมาทั้งคนที่มาซุ่มรอบบ้านกับคนที่จีซังเนี่ยสู้ด้วยล้วนแต่เป็นผู้ติดเชื้อแถมเข็มฉีดยาที่จีซังโดนฉีดก็ยังเป็นแบบสมัยที่แม่จีซังเนี่ยตายทำเอาจีซังเนี่ยเฝ้ารอแทบไม่ไหวเพราะเขาเนี่ยตามหาคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเขามาตลอด ยี่สิบ ปีเพียงแต่ในตอนนี้เขาต้องอดทนรอผลวิเคราะห์สารเคมีในเข็มฉีดยาซะก่อน ส่วนทางด้านของอีแจอุกประธานเนี่ยก็ได้บอกกับเขาว่าผมจะพูดเผื่อเกิดเหตุผิดพลาดหรือมีข่าวหลุดออกไปจากวอร์ดรักษาฟรีผมเนี่ยจำเป็นต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็เลยตอบประธานกลับไปว่า โอกาสเกิดแบบนั้นมันคือหนึ่งในล้านหวังว่าความกังวลนั้นจะกลายเป็นความเชื่อใจไม่ใช่ความไม่ไว้ใจกัน และต่อมานะครับจีซังเนี่ยก็ได้ไปที่ห้องรักษาความปลอดภัยอีกครั้งเพื่อเช็คกล้องในวอร์ดรักษาฟรีทำให้ได้รู้ว่ากล้องในนั้นเนี่ยยังไม่ทำงานเลยทั้งๆที่มีคนไข้เนี่ยเข้ารับการรักษาแล้วแต่มันเนี่ยจะเปิดการทำงานตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป และทางด้านของยูริต้าเธอเนี่ยก็ยังคงสงสัยกับผลการตรวจจีซังก่อนหน้านี้เพราะแค่อุณหภูมิร่างกายของจีซังเนี่ยก็ต่ำมากจนเหมือนเป็นอุณหภูมิของศพไปแล้วแต่ทำไมเขาเนี่ยถึงยังเดินเหินได้ปกติอยู่เธอเนี่ยก็เลยคุยถึงเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทได้ฟังโดยที่ไม่ได้บอกว่าเป็นจีซังแต่มาจากจินตนาการของเธอเองทำให้เพื่อนสนิทเนี่ยไม่ได้ใส่ใจอะไรเท่าไหร่เพราะมันนะครับเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย และไม่นานนักหลังจากนั้นฝ่ายยูริต้าเนี่ยก็บังเอิญได้เจอเข้ากับจีซังพอดีเธอเนี่ยก็เลยพยายามแอบสะกดรอยตามแต่จีซังเนี่ยก็หันมาเห็นเข้าเธอเนี่ยครับก็เลยแกล้งเป็นคุยโทรศัพท์ไปและจีซังเนี่ยก็เดินจากไป แต่แล้วในระหว่างนั้นเองหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยก็ได้นำเรื่องที่ยูริต้าพาจีซังเข้ามารักษาให้อีแจอุกได้ฟังแต่กลับไม่มีบันทึกผลการรักษาเลยทำให้อีแจอุกเนี่ยสงสัยยูริต้าเป็นอย่างมากครับ ส่วนทางด้านของจีซังเขาเนี่ยก็ได้ไปนอนในห้องพักของบุคลากรการแพทย์และยูริต้าเนี่ยก็เข้ามาพอดีเธอเนี่ยพยายามเอื้อมมือไปแตะตัวจีซังแต่เขาเนี่ยก็ลืมตาขึ้นมาก่อนทำให้เธอเนี่ยอึกอักแก้ตัวข้างๆคูๆครับก่อนจะรีบเดินหนีไปจีซังเนี่ยก็เลยเดินตามแล้วก็ถามเธอว่าจะยุ่งอะไรกับผมนักหนาถ้าจะทำอะไรเนี่ยก็อย่าให้โดนจับได้ดิก่อนจะเดินจากไปนะครับแล้วก็ทิ้งให้ยูริต้าเนี่ยหงุดหงิดใจเล่นอยู่เพียงคนเดียว และในระหว่างนั้นเองรองผอ.เนี่ยก็ได้บังเอิญเห็นซอฮเยลีเข้ามายุ่มย่ามในวอร์ดรักษาฟรีเข้าเธอเนี่ยก็เลยไปหาหมอคังเพื่อขอความร่วมมือในการหาข้อมูลของทีมพัฒนายาใหม่ที่น่าสงสัยนี้ครับโดยแลกกับสิทธิพิเศษหลายอย่างเพราะหมอคังเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเลือดนั่นเองแต่หมอคังเนี่ยก็ขอตัวไปคิดเรื่องนี้ก่อนก่อนจะเดินจากรองผอ.ไป และหลังจากที่จีซังนะครับได้เดินหนีหมอยูริต้ามาแล้วเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปตรวจสามีภรรยาคู่นั้นที่ฝ่ายสามีเนี่ยเข้ารับการรักษาแต่เขาเนี่ยก็ได้มาเห็นแม่ชีซิลเวียที่สวดภาวนาให้กับครอบครัวนี้อยู่พอดีเขาเนี่ยก็เลยบอกแม่ชีว่าจะเดินไปไหนมาไหนแบบนี้ไม่ได้นะครับแม่ชีเนี่ยก็ตอบจีซังกลับไปว่าถึงแม่จะป่วยแต่แม่เนี่ยก็ละเลยคนที่ต้องการแม่ไม่ได้หรอก แล้วฝ่ายจีซังนะครับก็ได้หันไปต่อว่าสามีภรรยาถึงเรื่องที่ภรรยาคนไข้เนี่ยขอยาแก้ปวดเพิ่มพอจะทำแบบนี้ต่อไปคนไข้เนี่ยอาจมีอาการดื้อยาได้แต่ภรรยาคนไข้เนี่ยก็ยังเถียงเพราะเขาเนี่ยทนเห็นสามีของตัวเองเจ็บปวดทรมานไม่ไหวทำให้จีซังเนี่ยโมโหขึ้นมาทันทีจนคนไข้เนี่ยต้องขอโทษขอโพยจีซังไปแทน และไม่นานนักหมอยูริตาเนี่ยก็ต่อว่าที่จีซังพูดจาแบบนี้กับคนไข้แต่จีซังเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเท่าไหร่แต่แล้วจู่ๆลูกสาวของสามีภรรยาคู่นั้นก็ได้วิ่งเข้ามาหาเพื่อขอร้องให้จีซังเนี่ยช่วยรักษาพ่อแต่จีซังเนี่ยก็ตอบเด็กสาวกลับไปว่าหมอเนี่ยจะทำให้ดีที่สุดแต่ไม่รับปากว่าพ่อหนูเนี่ยจะอยู่ได้นานคำสัญญาเนี่ยให้ได้แค่ตอนนี้ที่ทำเท่านั้น พอพูดจบเขาเนี่ยก็เดินจากไปในทันที และหลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีคนไข้ฉุกเฉินเนี่ยเข้ามาในโรงพยาบาลครับโดยเธอเนี่ยมีอาการตับวายเฉียบพลันจากโรคตับอักเสบเอและจำเป็นต้องผ่าตัดเปลี่ยนไตในทันทีแต่ตอนนั้นนะครับไม่มีแพทย์คนไหนว่างอยู่ทำให้อีแจอุกเนี่ยรับเป็นเจ้าของไข้เองและเขาเนี่ยก็สั่งให้พยาบาลประสานงานหาตับบริจาคที่จะเข้ามาในคนไข้รายนี้ และระหว่างที่รอตับใหม่ฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็เรียกแพทย์เข้าประชุมศึกษาคนไข้รายนี้เพราะนี่เนี่ยเป็นเคสที่หายากที่ถึงจะเปลี่ยนตับใหม่ไปแล้วก็ต้องต่อหลอดเลือดใหม่อีกซึ่งมันทำได้ยากมากฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็เลยยิ้มแล้วก็เสนอให้จีซังเนี่ยเป็นคนผ่าตัดคนไข้รายนี้จีซังเนี่ยก็เลยรับปากตอบตกลงในทันที และนั่นนะครับก็ทำเอาแพทย์คนอื่นๆถึงกับงงในการกระทำของอีแจอุกเป็นอย่างมากเพราะทำแบบนี้เนี่ยไม่ต่างอะไรกับการแกล้งจีซังเลยซึ่งยูริต้าเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเธอเนี่ยก็เลยเตือนจีซังที่ตอบตกลงเหมือนหุ่นยนต์แบบนี้และฝ่ายจีซังเนี่ยก็เลยถามยูริต้าขึ้นมาว่าเป็นห่วงผมเหรอ เธอนะครับก็ได้ปฏิเสธเสียงแข็งกลับไปในทันทีและจีซังเนี่ยก็ขอให้ยูริต้ามาเป็นแพทย์ผู้ร่วมผ่าตัดด้วยกันครับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ตอบตกลงและในขณะนั้นเองอีแจอุกเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาถามจีซังถึงเรื่องที่เขาเนี่ยเข้าห้องฉุกเฉินยูริต้าเนี่ยก็เลยตอบอีแจอุกกลับไปว่า จีซังเนี่ยเข้าห้องฉุกเฉินจริงค่ะเขาเนี่ยเมามากผลตรวจเนี่ยปกติดีทุกอย่างแค่นอนพักเนี่ยก็หายดีแล้ว ฝ่ายอีแจอุกเนี่ยก็เลยมองหน้าเธออยู่แป๊บหนึ่งก่อนจะเดินจากไปครับ ก่อนที่จีซังนะครับจะได้เข้าไปดูอาการของคนไข้ต่อและเขาเนี่ยก็ได้เห็นลูกชายของคนไข้นั่งร้องไห้จับมือแม่แล้วก็ร้องให้แม่เนี่ยมีชีวิตรอดทำให้เขาเนี่ยมองเห็นตัวเองซ้อนทับกับลูกชายคนไข้ขึ้นมาเขาเนี่ยก็เลยเข้าไปคุยกับเด็กชายถึงเรื่องที่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเนี่ยควบคุมไม่ได้เราเนี่ยกลับไปแก้ไขอดีตก็ไม่ได้สิ่งที่ทำได้ก็คือเชื่อมั่นในปัจจุบันเพื่ออดทนให้ยังมีชีวิตอยู่ทำเอาเด็กชายนะครับนั่งร้องไห้ออกมาอย่างสิ้นหวังจีซังเนี่ยก็เลยเอื้อมมือไปแตะบ่าเด็กชายเพื่อเป็นการปลอบประโลมโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าอีแจอุกเนี่ยเห็นภาพนั้นเข้าพอดี และนั่นนะครับก็ทำให้หลังจากนั้นอีแจอุกเนี่ยก็เลยคุยกับจีซังสองคนว่า คุณดูเห็นอกเห็นใจครอบครัวคนไข้ดีนะสงสัยผมเนี่ยจะมองคุณผิดไปผมเนี่ยเคยมองว่าคุณเป็นหมอที่มีเทคนิคเยี่ยมไม่เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็รักษาคนไข้ได้อย่างดีแต่ดูเหมือนว่าคุณก็มีมุมอบอุ่นเหมือนกัน ฝ่ายจีซังนะครับก็เลยตอบอีแจอุกกลับไปว่า คุณสนใจแพทย์เป็นพิเศษแบบนี้อยู่เรื่อยเลยเลยครับถ้าเราเนี่ยสนใจใครมากไปก็มักสร้างความเข้าใจขึ้นมาเองผมเนี่ยก็เลยชอบเมินเฉยมากกว่าหวังว่าคุณเนี่ยจะทำแบบนั้นกับผมได้ และแล้วต่อจากนั้นนะครับอาการของคนไข้เนี่ยก็แย่ลงแต่ก็ยังมีข่าวดีที่มีคนบริจาคตับแล้วจีซังเนี่ยก็เลยสั่งให้แพทย์ฝึกหัดกับยูริต้าไปเอาตับจากอีกโรงพยาบาลมาที่นี่แต่แล้วจู่ๆอีแจอุกก็ขอร้องให้จีซังไปกับยูริต้าด้วยเพื่อเป็นเกียรติให้กับชีวิตผู้บริจาคทำให้จีซังเนี่ยตัดสินใจไปเอาตับด้วยกันกับยูริต้าในทันที แต่แล้วระหว่างทางที่ไปนะครับจีซังเนี่ยก็ได้รับข้อความจากเบอร์แปลกว่ายินดีด้วยคุณคือผู้รอดชีวิตคนแรก และเมื่อไปถึงจีซังก็ได้สวดภาวนาให้กับคนไข้ที่สละชีวิตของตัวเองก่อนที่เขาเนี่ยจะลงมือผ่าตัดเอาตับออกมาพร้อมๆกับที่หมออีเนี่ยลงมือผ่าคนไข้ที่โรงพยาบาลแทมินเพื่อเตรียมความพร้อมรับตับใหม่เข้ามาโดยเร็วที่สุด และแล้วการผ่าตัดนะครับก็ได้เสร็จสิ้นลงจีซังกับยูริต้าก็รีบวิ่งขึ้นรถแพทย์เพื่อกลับไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดแต่จู่ๆจีซังก็ได้รับสายจากฮยอนอูที่โทรเข้ามาบอกว่าผลออกมาแล้วครับพี่ยาที่พี่ถูกฉีดเข้าไปคือยาตัวเดียวกับที่ฆ่าแม่พี่ต้องเป็นพวกเดียวกันแน่ ทำให้ฝ่ายจีซังที่ได้ฟังตกใจกับสิ่งที่ได้ยินเป็นอย่างมากครับ และไม่นานนักหลังจากนั้นจีซังเนี่ยเขาก็ได้สัมผัสได้ถึงคลื่นความถี่สูงอีกครั้งเขาเนี่ยก็เลยมองไปรอบๆและก็ได้พบกับพวกชายชุดดำที่เป็นลูกน้องของอีแจอุกที่กำลังยืนมองเขาอยู่สองคนเขาเนี่ยก็เลยบอกให้ยูริต้าล่วงหน้าไปก่อนหลังจากนั้นจีซังเนี่ยก็ได้รีบวิ่งตามพวกชายชุดดำไปอย่างรวดเร็วและพวกมันเนี่ยก็พาเขาวิ่งไปจนถึงตอกร้างไร้ผู้คนแห่งหนึ่งครับ ส่วนทางด้านของยูริต้าในตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้มาถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ฝ่ายจีซังเนี่ยก็ยังไม่มาสักทีเธอเนี่ยก็เลยพยายามโทรเรียกอีแจอุกแต่ก็โดนตัดสายซะอย่างนั้นครับส่วนคนไข้ที่รอการผ่าตัดก็มีอาการแย่ลงเข้าไปทุกทีเธอเนี่ยก็เลยสั่งให้แพทย์ที่เป็นลูกมือออกไประดมโทรศัพท์หาจีซังกับอีแจอุกแต่เพราะว่าเวลาเนี่ยไม่คอยท่าแล้วยูริต้าเนี่ยก็เลยเอ่ยปากออกมากลางห้องผ่าตัดว่าฉันจะเป็นคนผ่าตัดเอง ส่วนทางด้านของจีซังเขานะครับได้วิ่งไล่ไปจนถึงตัวชายชุดดำทั้งสองคนจนได้และพวกเขาเนี่ยก็ได้เริ่มการต่อสู้ในร่างแวมไพร์กันในทันทีถึงแม้ว่าพวกมันเนี่ยจะมีกันสองคนแต่จีซังเนี่ยก็ยังมีพละกำลังมากกว่าอยู่ดีพวกมันเนี่ยก็เลยใช้มุกเดิมด้วยการส่องไฟฉายรังสี ยู วี เข้มข้นใส่ตาของจีซังเพียงแต่ในครั้งนี้นะครับมันเนี่ยทำอะไรจีซังไม่ได้แล้วเพราะฮยอนอูเนี่ยสร้างคอนแทคเลนส์ที่ป้องกันรังสี ยู วี ไว้ให้แล้วทำให้จีซังเนี่ยล้มพวกมันทั้งคู่ลงได้ในพริบตา แต่แล้วในจังหวะนั้นเองตำรวจเนี่ยก็ได้เข้ามาล้อมจับพวกเขาเอาไว้ซึ่งพวกชายชุดดำเนี่ยก็ได้เข้าทำร้ายตำรวจก่อนจะรีบวิ่งหนีไปในทันทีเหลือเพียงแค่จีซังกับตำรวจที่ยืนรอจับกุมเขาอยู่ครับ และทางด้านของอีแจอุกเขาเนี่ยเดินทางมาที่โรงพยาบาลเพื่อเข้าผ่าตัดคนไข้แล้วก็คิดขอบคุณจีซังที่ไม่ทำให้เขาเนี่ยผิดหวัง แต่แล้วนะครับเมื่ออีแจอุกเดินเข้ามาในห้องผ่าตัดเขาเนี่ยก็ต้องตกใจที่ได้เห็นจีซังยืนอยู่ในห้องนี้เหมือนเพิ่งเข้ามาก่อนหน้าเขาไม่นานนักก่อนที่ อี พี สี่ เนี่ยจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Blood ใน อี พี ที่ สาม และ สี่ สรุปแล้วอีแจอุกเนี่ยจะทำแบบนี้กับจีซังไปทำไมกัน แล้วยูริต้าเนี่ยจะล่วงรู้ความลับของจีซังหรือเปล่า และเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไง ก็สามารถติดตามต่อได้ใน อี พี ที่ ห้า เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้เนี่ยทางช่องของเรามีแฟนเพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม Facebook กันแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกัน หรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือซีรีส์เรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์กลุ่มด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วเนี่ยให้ iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ